มาเมืองอุบลก็ต้องได้กินเนาะค่ะ อันนี้ขนมฟักบัวเพิ่นทอดใหม่ๆยายขึ้นตลาด ไปได้มาเนาะค่ะ ยี่สิบบาทห้าชิ้น มาแม่หำ อันนี้ไอ้เต้าส่วนเมืองอุบลเพิ่นสิใส่ปาท่องโก๋กรอบเด้อค่ะ ปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะจ้ะ ของเคยกินมาฮอดก็แวะกินเนาะค่ะ แวะซื้อมากิน อันนี้ขนมปากหม้อเจ้าประจำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กล่องละยี่สิบห้าบาทสี่ตัวเนาะ อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ มาเมืองวารินเมืองอุบลยายก็ต้องครัวหาซื้อแนวกิน อันนี้บ่ครบ ไปย่างตลาดได้มาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มื้อแรก อันนี้ข้าวเหนียวปลาส้มทอดเด้อเพื่อนยายเพิ่นเอามาฝากหนึ่งหั้น มาค่ะกินนำกัน สินั่งกินเด้บัดนี้ แฮ่งบ่ได้เอาขากล้องมาสิถ่ายจั่งใดน้อบัดนี้ ค่ะ ขากล้องก็บ่ได้เอามา ยายก็เอาตั้ง <laughs> บนกระติกน้ำแข็ง หลานให้กระติกใส่น้ำแข็งมาค่ะ มาค่ะมากินนำกัน เสียงเพิ่นตัดหญ้าก็ปานนั้น ภาพสิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าอากาศดีดีเด้อค่ะ ลมแรง นี่ค่ะ ขนมปากหม้อ เอิ้นหลานมากินนำเพิ่นก็ว่ากินก่อนเพิ่นว่าแมงมีหลายหลายตั่วจ้ะ หน้าร้อนเนาะ หน้าบักม่วงก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ขนมปากหม้อของเพิ่นนี่สุดยอดเลยค่ะ เจ้านี่ ยายมาอุบลเนาะค่ะ มางานขาวดำ นี่ค่ะ ขากล้องบ่มีก็เลยให้ชมวิวก็แล้วกัน กับหน้าบานๆยายนั่งกินเนาะค่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม ยายมาอุบลยามใด แบกน้ำหนักกลับไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ <coughs> อืม กินหยังก็ชอบแต่สิสำลักเนาะค่ะ โอ้ย แซ่บค่ะ ข้าวเหนียวไอ้ปลาส้มทอดก็แซ่บ จักสิกินอิหยังแหน่ มีแต่แนวมักมัก <laughs> กลับไปหน้าบานกลับไปคักกว่าเก่าเด้อค่ะ กินขนมปากหม้อจักสองชิ้นก่อน ก็จั่งสิตามด้วยข้าวเหนียวเนาะค่ะ อืม อืม กินไสก็บ่คือมากินบ้านเจ้าของ อั่น นั่ง กินบนร้านอาหารหลานนี่ล่ะค่ะ วิวก็สิงามงามค่ะ บรรยากาศดี อืม แซ่บค่ะ ขนมปากหม้อตลาดวาริน อืมค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะมันสิอิ่มก่อน ก็สิมาต่อด้วยข้าวเหนียว ข้าวเหนียว อั่น ปลาส้มทอด อันยายกวักมือวับๆนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ แมงหวี่ แมงหวี่หลายหลาย กินน้ำรองคอก่อนจักหน่อย หลานซื้อชาดำเย็นมาให้ หลอดใดล่ะห่านี่ คือ มาค่ะ มาต่อด้วยข้าวบัดนี้ ข้าวเหนียวใหม่ เพิ่นเอามาช่วยงาน พู้นน่ะ นิ่มนิ่มข้าวเหนียวปีหนึ่งหั้นล่ะค่ะ ก็สิว่าข้าวเหนียวใหม่เนาะค่ะ อั่น เพื่อนยายเพิ่นมีโรงงานปลาส้ม เพิ่นเอามา ทอดมาให้ นึ่งข้าวมาให้พร้อม ยายผัดไปตลาด เพิ่นฝากหลานไว้ จั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> ข้าวเหนียวบายปลาส้มค่ะ อืม คำใหญ่ๆเลย แซ่บค่ะ ลมดีดี บ่ต้องเปิดพัดลมยากค่ะ บรรยากาศบ้านยาย คลองก็กว้างเดะค่ะ มืดเนาะค่ะ ย้อนแสง ยายก็เต็มจอ อันยายกลับมาบ้านเกิดยาย ยายแบกน้ำหนัก กลับไปทีละสองกิโลพู้นล่ะค่ะ มันก็มีแต่แนวมักแนวแซ่บเนาะค่ะ อืม อืม มื้อนี้ยายขออนุญาตนั่งกินยาวยาวเลยเด้อค่ะ อืม เนื้อปลาส้มเพิ่น เพิ่นสิซื้อปลาตัวละ สิบยี่สิบโล เพิ่นก็สิมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็หมักเป็นปลาส้ม ขายดีดี เพิ่นขายส่งค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวนิ่มๆ <laughs> อยากมุ่มม่ามเนี่ยค่ะ แซ่บ พอดีอัน กลับบ้านมางานขาวดำ น้องเขยยาย เพิ่นหลับไปซื่อๆนี่ล่ะจ้ะ อืม แซ่บแซ่บ บัดนี้สิกินเต้าส่วนเด้อบัดนี้ กินอย่างละเล็กละน้อยก่อนเนาะค่ะ อืม ขออนุญาต อืม หลานเป็นหยังเนาะ นี่ค่ะเต้าส่วน เต้าส่วนอัน เมืองอุบลสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ คือยายถ่ายให้เบิ่งหั้นล่ะ เพิ่นสิกินกับขนมไอ้ปาท่องโก๋ค่ะ เน้นวิวกับอาหารเด้อค่ะ ชุด อั่น คลิปเนี่ย นี่ค่ะ ยกมาใกล้ๆปากเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเป็นอันนี้แหน่ เต้าส่วน อืม แซ่บค่ะ มา อั่น ห้ามื้อ ก็กินห้ามื้อ แบกน้ำหนักกลับเมือบ้านเนาะค่ะ อืม ของถูกปาก ของเคยกินเนาะค่ะ มื้อนี้ยาย อั่น คลิปนั่งกินเด้อค่ะ <laughs> อืม นี่ค่ะ บ่หวานเกินไป บ่มันเกินไปเนาะค่ะ ปาท่องโก๋เพิ่นก็บ่อมน้ำมัน เพิ่นมีสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ บ่อมน้ำมัน อืม ให้กินจนอันนี้คลิปมันสิยาวเนาะค่ะ อันนี้ก็สิมา นี่ค่ะ ขนมฝักบัว กรอบนอกนุ่ม นุ่มในเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิลอง ชิมเบิ่งเนาะค่ะ แต่ก็เจ้าประจำนั่นล่ะ มื้อนี้กินแต่แป้ง อืม รสชาติคือเก่าค่ะ รสชาติคือเก่ากรอบ กรอบนอกนุ่มในค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ กินมุมมามแหน่ <laughs> ชมวิวไปนำเนาะค่ะ เน้นวิวซะค่ะ กินเบิดนี่คือสิน้ำหนักขึ้นเป็นโลไปแล้วจ้ะ มันมันได้แนวถูกปาก เอาส่ำนี้เนาะค่ะ มันสิยาวเกินไป แมงวีก็หลายหลายหน้าผลไม้ เดี๋ยวยายจั่งสิกินต่อเนาะค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้มื้อนี้ค่ะ ชมวิวไปนำเนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ